แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
กลับมาในช่วงสินค้าดี NBT ช่วยขายนะครับวันนี้นำผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากสีธรรมชาตินะครับเขาใช้เปลือกมะพร้าวแล้วก็เปลือกตะบูนนะฮะมาย้อมสีสวยงามมากๆเลยครับเป็นผลิตภัณฑ์จากกลุ่ม Chailai Choo จากจังหวัดสมุทรสงครามสวัสดีทั้งสามท่านครับ
สวัสดีค่ะ
คุณฝนครับเล่าถึงที่มาก่อนเลยฮะสีพวกนี้ตะบูนอะไรยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ พอดีว่าฝนอยู่จังหวัดสมุทรสงครามใช่ไหมคะ ก็คือพืชเศรษฐกิจของจังหวัดสมุทรสงครามก็คือเปลือกมะพร้าวมะพร้าวใช่ไหมคะฝนก็เอาตรงเปลือกของมะพร้าวนี่แหละค่ะ
ครับผม
เอามาทำน้ำย้อม
อ่า
ซึ่งมะพร้าวเนี่ยสีมันอ่อน พอมันอ่อนปุ๊บเราก็เลย เอ๊ะ จริงๆแล้วสมุทรสงครามก็มีป่าชายเลนเยอะใช่ไหมคะก็มีเปลือกตะบูนเนี่ยค่ะ
ครับ
เอามาช่วยผสมกันเสร็จสีมันก็ได้มาประมาณโทนนี้ใช่ชนใช่เพราะว่ามาช่วยในในทำให้สีของมะพร้าวเนี่ยเข้มขึ้น
โทนแบบนี้ที่คุณผู้ชมเห็น ครับ
ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาย้อมก็คือเทคนิคการย้อมของ Chailai Choo นะคะมีมีทั้งหมดสองเทคนิคตอนนี้ก็คือมีการอ่าย้อมย้อมโดยโดยใช้การมัดย้อมปกติใช่ไหมคะก็คือมัดย้อมเป็นแบบนี้
มัดย้อมอ่ะเดี๋ยว อ่ะแบบนี้นะฮะ
ค่ะใช่
แบบนี้คือมัดย้อมกระเป๋าด้านหน้าแบบนี้คือมัดย้อมนะขออนุญาตคุณผู้ชมฮะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
แบบนี้คือมัดย้อม
ใช่โทนสีน้ำตาลนี่คือมัดย้อมค่ะ
อ่าเนี่ยฮะมัดย้อม
แล้วก็ อีกอีกแบบหนึ่งก็คือเอ่อวิธีการโดยการที่ใช้น้ำย้อมจากการย้อมมัดย้อมนี่แหละค่ะมาทำโทนสีของการพิมพ์พิมพ์ผ้า
ครับ ครับ
ก็คือไม่ไม่ไม่ผ่านความร้อนแล้วคราวนี้คือไม่ผ่านความร้อนก็คือเอาตัวผ้าสีขาวเนี่ยค่ะไปคนในหม้ออีกทีหนึ่ง
ผ้าเป็นผืนแบบนี้
ใช่ค่ะ
นะฮะเอาไปย้อม
ไปย้อมเป็นสีสีพื้นธรรมดาหลังจากนั้นก็ถึงจะมีขั้นตอนการปั๊มลายเกิดขึ้น
อืม อ่าปั๊มลายนี่มาที่หลังไปย้อมสีผ้าแบบนี้ก่อน
ใช่แล้วค่ะใช่
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมเห็นฮะว่านี่เปลือกมะพร้าวเปลือกมะพร้าวเนี่ยคนดูน่าจะรู้จักอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เนี่ยเปลือกมะพร้าวแบบนี้เนี่ยก็ให้สีแต่ว่าสีธรรมชาติของเขาจะอ่อนอ่อนหน่อย
ใช่ค่ะสีเขาอ่อน ใช่ค่ะ
นะฮะดังนั้นแล้วของที่อยู่ตามป่าชายเลนในจังหวัดของเราของดีของสมุทรสงครามนี้ก็นี่เลย
ใช่แล้วค่ะ ค่ะคนสมัยก่อนเขาเอาไว้ย้อมแหย้อมอวนนะคะเราก็เลยเอามาย้อมในส่วนของเอ่อเหมือนเอามามิกกันเพื่อให้สีมะพร้าวนั้นเข้มขึ้นเพราะว่าสีเขาจะโทนเดียวกัน
อ่าสีไปในทางเดียวกันแต่ว่าอันนี้จะให้สีที่เข้มกว่า
ใช่ เข้มขึ้นค่ะใช่
อันนี้คือเป็นภูมิปัญญาตั้งแต่สมัยอดีตเขาก็ใช้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่แล้วค่ะเมื่อก่อนเขาเอาไว้ย้อมแหย้อมอวนย้อมจีวรด้วยค่ะ
อาจีวรพระ
ใช่แล้วค่ะ
มาจากตะบูนเนี่ยนะ
ใช่แล้วค่ะ
ต้นเป็นยังไงครับเนี่ย
ต้นเป็นเอ่อมันจะอยู่ตามป่าชายเลนใช่ไหมคะแล้วก็เอ่อตัวลำต้นนะคะเขาก็จะเป็นลักษณะเป็นเปลือกลักษณะนี้ค่ะคือพอแก่จัดอะสีก็จะเข้มขึ้น
อืม
คือถ้าเกิดเรากรีดกรีดตามตามลำต้นนะคะมันเหมือนมียางค่ะยางนี่ก็คือเหมือนสีเลือดเลยค่ะ
อ่า
ใช่ก็เลย
สีเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่ยิ่งยิ่งแก่ยิ่งสีเข้มค่ะ
อ๋อ ครับเอ๊ะแล้วในพื้นที่เนี่ยเขาใช้สีตะบูนเนี่ยมาย้อมแบบนี้ไหมหรือว่าเราเป็นคนริเริ่มอะไรยังไงฮะ
ไม่ไม่ก็ มีมีมีเจ้าอื่นก็ทำเหมือนกันที่เป็นภูมิปัญญาตั้งแต่ดั้งเดิมอะค่ะ
อืม
ใช่ฝนก็เลยเอามามิกรวมกันเพื่อเพื่อเพื่อให้มะพร้าวมันเข้มขึ้น
ครับ อ่า
ค่ะมีมีมีเจ้าอื่นก็ทำเหมือนกันค่ะ
ทำเหมือนกันทำเป็นย้อมผ้าเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้เทคนิคโดยเดียวกันทำแบบเอาคล้ายๆเหมือนย้อมสีเย็นนะคะย้อมเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อ่า
เอ่อมัดย้อมผ่านความร้อนใช่ไหมคะแต่เทคนิคการทำแบบนี้คือเอาน้ำย้อมจากการที่ย้อมเหลือแล้วเอามาทำในส่วนของการพิมพ์ลายแบบนี้
ครับผม ครับ
ใช่
นะฮะก็เป็นเทคนิคต่างๆที่เราเอามาปรับใช้อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะกลับมาดูผลิตภัณฑ์นะฮะไปดูหน่วยงานภาครัฐกันบ้างเข้ามาให้ความช่วยเหลือกลุ่มนี้ยังไงบ้างครับท่านผอ.ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่าเป็นการประสานความร่วมมือดีกว่านะคะก็ ในจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยก็จะเป็นจังหวัดท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแล้วก็อนุรักษ์วิถีชีวิตแบบดั้งเดิม
ครับ
นะคะก็จะเห็นได้จาก ตลาดน้ำซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมนะคะ ก็จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยมีถึงมากกว่าห้าแห่งเลยนะคะ ทั้งๆที่เป็นจังหวัดเล็ก
ครับ
นะคะแต่มีตลาดน้ำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักนะคะในในตลาดน้ำเนี่ยก็จะมีสินค้าซึ่งนำมาจากชุมชนต่างๆโอท็อปบ้างวิสาหกิจชุมชนบ้าง
อืม
แล้วก็เป็นสินค้าจากชุมชนที่ที่มีความโดดเด่นในแต่ละชุมชนเอามานำขาย
ครับ
นะคะซึ่งผลิตภัณฑ์จากผ้าเนี่ยก็เป็นสินค้าหนึ่งนะคะซึ่งได้รับความนิยมมากของชาวต่างชาติแล้วก็คนไทยที่เป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ตลาดน้ำ
ครับ
ตรงนี้เองก็เลยเป็นจุด ที่เป็นความต้องการของ ประชาชน
อืม
ที่อยากจะเรียนรู้อยากจะเอาไปสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะโดยเฉพาะกลุ่มของสตรีแล้วก็ผู้สูงอายุ
ครับ
นะคะก็ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสมุทรสงครามนะคะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานเนี่ยซึ่งมีภารกิจหลักแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ก็เลยจัดฝึกอบรมในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์จากผ้าขึ้นมา
อ่า
ก็เลยประสานไปทางกลุ่มของChailai Choo
ครับ
ก็ได้คุณฝนนะคะซึ่งมีองค์ความรู้ในเรื่องของตั้งแต่เริ่มต้นในเรื่องของการทำตัวผ้าเลย
ครับ
นะคะการออกแบบการดีไซน์แล้วก็การทำผลิตภัณฑ์ต่างๆซึ่งนอกเหนือจากอย่างกระเป๋าหรืออะไรที่ใช้โดยทั่วไปแต่จะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆซึ่งนอกเหนือเป็นของใช้เป็นเครื่องใช้ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแค่ตัวอย่าง
ครับ คือผลิตภัณฑ์แบบนี้เนี่ยคือพอไปขายที่ไหนก็ขายดีได้รับความนิยมจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ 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 ใช่
ใช่ค่ะ
เราก็เลยต่อยอดว่าอ้าวกลุ่มนี้ทำได้ดีประสบความสำเร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เอาเขาไปเป็นวิทยากรเลย
ใช่ค่ะใช่
ใช่
กระจายความรู้ไม่ห่วงนะฮะ
ไม่ค่ะ
ไปสอนกลุ่มอื่นๆไปสอนชาวบ้านเขาทำจะได้มีผลิตภัณฑ์อาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะหรอกแต่ว่าเขาก็จะได้ใช้สีธรรมชาติมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบอื่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สร้างรายได้ให้กับชุมชน
ค่ะแล้วก็ตอบโจทย์ตอบความต้องการของประชาชนในพื้นที่ได้มี
อ๋อ
ได้มีงานได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ครับผมคุณฝนไปสอนนี่ไม่ห่วงใช่ไหม
ไม่หวงค่ะ
เห็นบอกว่าจริงๆผลิตภัณฑ์ที่นำมาวันนี้เนี่ยคือเนี่ยขนมาแบบหมดหมดร้านละหมดที่บ้านละไม่มีละคือผลิตภัณฑ์น้อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ น้อยใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ไม่มีหน้าร้านขายด้วย
ไม่มีหน้าร้านขายก็คือ
ขายยังไงเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยฮะ
ก็ฝนขายออนไลน์ค่ะ แล้วก็ขายอยู่ที่บ้านค่ะ ปกติฝนก็เอ่อสอนมัดย้อมตามรีสอร์ทด้วยนะคะ พอถ้าเกิดว่ามีเจอลูกค้าฝนก็อธิบายลูกค้าว่าเออฝนมีผลิตภัณฑ์แบบนี้แบบนี้ก็สไลด์ให้ลูกค้าดูมีรูปอะไรค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ตามมาซื้อที่บ้าน
อืม
ค่ะ ก็สั่งเป็น pre-order ไว้ สินค้าส่วนใหญ่เป็น pre-order นะคะ ก็คือสั่งไว้ก่อนแล้วก็ฝนก็จะส่งตามหลัง
อ่า
หรือสินค้าบางอย่างที่มีอยู่แล้วลูกค้าสามารถซื้อกลับไปได้เลยค่ะ ก็อยู่ในหน้า Facebook ก็มีค่ะใช่
ครับผมเดี๋ยวทีมงานขึ้นให้หน้าจอนะฮะนี่เล่าให้ฟังเห็นบอกว่าต่างชาติเนี่ยชอบมากๆประเทศอะไรฮะที่
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ญี่ปุ่นชอบสีธรรมชาติ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ชอบปลาทูด้วย
มาเจอแล้ว ชอบปลาทูเนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูฮะนี่เหมือนแบรนด์เนมเลยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะปลาทูหน้า
แบรนด์เนม
ค่ะ
งอคอหักค่ะ
สมุทรสงครามต้องแบบนี้
ใช่แล้วค่ะ
สีนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าพืชจากพื้นที่ของเรา
ธรรมชาติ ธรรมชาติใช่แล้วค่ะ
อ่าตะบูนเนี่ยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
คือนี่แบรนด์อื่นเขาจะห้อยเป็นสัตว์ชนิดอื่นแต่ว่าพอเป็นแบรนด์ Chailai Choo ของเรา
สมุ ค่ะเป็นปลาทูเลยค่ะ
นะในพื้นที่เป็นปลาทูนะฮะต่างชาติเห็นแล้วเป็นไงฮะ
ว้าวค่ะ
ว้าวเลยอ่ะวันนี้มาในรายการแล้วเดี๋ยวโปรโมทนะฮะอันไหนขายดีแบบไหนที่นักท่องเที่ยวรวมถึงคนไทยนิยมฮะแบบไหนขายดีที่สุด
ค่ะ เอ่อถ้าเกิดว่าลูกค้ามีสนใจก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นใช่ชิ้นเล็กๆแล้วก็จะมีเอ่อจะพวกเป็นกระเป๋าใบใหญ่ๆนะคะ
เป็นกระเป๋าไหมฮะ อ๋อเป็นชิ้นเล็ก
ถ้าเกิดว่าตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าซื้อสินค้าใบไหนก็ตามนะคะ ราคาหลักพันขึ้นไปนะคะ ก็จะแถมปลาทูเลยค่ะหนึ่งตัวค่ะ
ครับอันนี้โปรโมชั่นให้รายการใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะปลาทูไซส์ใหญ่เลยนะคะ
อ้าวบอกว่ามาจาก NBT มีคำตอบนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
แถมปลาทูอ่าปลาทูแบบด้านหน้าแบบนี้นะฮะแถมให้คุณผู้ชมไปเลย
ค่ะ ใช่ ราคาขึ้น หนึ่งพัน ขึ้นไปนะคะ ก็คือแถมปลาทูตัวใหญ่หนึ่งตัวเลยค่ะ
ครับผม หลายคนบอกว่าพอฟังแบบนี้แล้วอยากรู้ละชิ้นที่ฉันเล็งอยู่เท่าไหร่เอาเอาแบบนี้เท่าไหร่ฮะ
ครับ
ราคา
อันนี้สามสามเอ่อมีอันนี้สามพันถ้วนครับ
สองพันถ้วนใช่
สามสามพันถ้วนนะครับผมอ่าใบนี้ใกล้เคียงกันไหมเนี่ย
ครับเหมือนกันครับราคา
เหมือนกันเหมือนกันอ่ะใบใหญ่ฝั่งนี้ครับราคาเท่าไหร่เอ่ย
ใช่
อันนี้อ่าราคาราคาสองพันห้าร้อยบาท
สองพันห้าร้อยร้อยใช่
สองพันห้าร้อยบาทนะครับผมกระเป๋าแบบนี้
อันนี้หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ค่ะ ใบนี้
หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเอา
คนขายอยู่ฝั่งนู้น
เอาใบเล็กๆนิดนึงใบแบบนี้พอหนีบไปใส่กระเป๋าใส่โทรศัพท์ได้คุณสุภาพสตรีมีปลาทูด้วย
ค่ะ
ครับอันนี้จะราคาอ่าเก้าร้อยบาท
เก้าร้อยบาทใช่
เก้าร้อยบาท เอ๊ะเก้าร้อยบาทยังไม่ได้ปลาทูใช่ไหม
อันนี้
ยังไม่ได้
<laughs> ใช่แต่แถมค่ะ
แถมไหมแถมไหม แถมให้นะเอาใบนี้เก้าร้อยก็แถม
ใช่ อันนี้เป็นเทคนิคบาติกนะคะ
อ๋อยังไงยังไงอธิบายคุณผู้ชมหน่อย
ใช่ ถ้าเป็นตัวสีขาวคือจะเป็นเทคนิคบาติก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวพิมพ์ลักษณะสีน้ำตาลนี้คือเป็นสีสีปั๊มค่ะ
อืม
สีพิมพ์ลาย
อ๋อ
ใช่โดยการใช้เขียนกับจันติ้งอะค่ะ
ครับ
ใช่ แล้วก็เขียนเทียนแล้วก็ไปล้างเทียนอีกทีหนึ่ง
ครับผม ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยครับที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสงครามแล้วก็สนใจอยากจะไปอบรมทำแบบนี้เพราะราคาโอ้โหรายได้ดีนะแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยเกิดคุณผู้ชมสนใจครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสมุทรสงครามนะคะก็ที่ตั้งก็จะอยู่ในหน่วยหน่วยราชการซอยอินจันทร์ของจังหวัดสมุทรสงครามหรือจะติดต่อที่เพจ Facebook ของชื่อว่าสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสมุทรสงครามก็ได้ค่ะ
ครับผมไปศึกษาเรียนรู้นอกจาก สีธรรมชาติแบบนี้ยังมีวิชาชีพอื่นให้
ค่ะเรียน
ใช่แล้ว
ฝึกได้
ฟรีค่ะเรียนฟรีหมดค่ะ
ค่ะใช่
เรียนฟรีทั้งหมดเลยนะครับผมวันนี้ขอบพระคุณทั้งสามท่าน
เรียนฟรีทั้งหมดค่ะ
สวัสดีค่
ขอบคุณค่
ครับ
ะ
ะขอบคุณ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ NBT มีคำตอบในวันนี้นะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบ
ขอให้ NBT เจริญก้าวหน้าขึ้นไปยิ่งยิ่งนะคะไม่สามารถบอกปีจากสามสิบห้าได้เพราะมันคงจะนานกว่านั้นขอให้มีความสุขขอให้มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะขอบคุณค่ะ